เพิ่มกาวหลอดแบบง่ายๆนะครับ แบบแรกนะครับ หลังจากเราทำความสะอาดขั้วต่างๆ หน้าสัมผัสต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เพิ่มกาวเข้าไปนะครับ เส้นนี้นะ หลอดซ้ายหลอดขวา แล้วก็ลงที่กาวเส้นสีเขียวนี้ นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ใช้สายไฟบ้านหรือสายไฟอ่อนนะครับ ปอกทองแดงให้ยาวนะครับ ม้วนนะครับ ม้วนลงด้านนี้นะ จัดสายระเบียบจัดระเบียบสายให้ดีนะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เราเว้นช่องว่างให้มัน ใส่ขั้วได้ด้วยนะ ติ่งใส่ให้ลงล็อกนะครับ ใส่เข้าไปให้ลงล็อก แล้วทีนี้เขี้ยวก็จะเข้าไปในด้านนี้ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เราก็ไปต่อเข้าสายกาวนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ จากไฟที่แดงๆ หรือติดแค่ ติดเหมือนกันนะครับ จะติดพร้อมกัน2หลอดเลยทั้งไส้สูงไส้ต่ำนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับ เพิ่มกาวนะครับ แล้วมันจะกลับมาสว่างใกล้เคียงของเดิมๆเลยนะครับ